กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับหลังเครือโรงพยาบาลธนบุรีประกาศว่าใครที่จองฉีดวัคซีนโมเดอร์นาไว้แล้วไม่ยอมไปตามนัดทางโรงพยาบาลจะถือว่าท่านใช้สิทธิ์ไปแล้วและหากต้องการจะฉีดใหม่ต้องจ่ายเงินโดสละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ โรงพยาบาลธนบุรีประกาศผ่านเพจธนบุรี Hospital Club แจ้งคนที่จองวัคซีนโมเดอร์นาว่าถ้าเกิดใครมีนัดฉีดวัคซีนแล้วไม่ยอมไปตามกำหนดจะถือว่าท่านเป็นผู้ฉีดวัคซีนไปแล้ว เนื่องจากวัคซีนโมเดอร์นาบรรจุแบบ multiple doses หนึ่งขวดแบ่งได้สิบโดสเมื่อเปิดขวดแล้วเก็บได้ไม่เกินหกชั่วโมง ดังนั้นโรงพยาบาลขอย้ำให้ท่านที่ได้กำหนดวันที่ฉีดแน่นอนแล้วไปรับบริการฉีดวัคซีนตามวันที่ท่านทำการนัดหมายไว้เพื่อการบริหารวัคซีนโดยไม่สิ้นเปลือง หากท่านไม่ได้มาฉีดตามนัดขอสงวนสิทธิ์เสมือนท่านได้ใช้วัคซีนไปแล้วเนื่องจากโรงพยาบาลต้องทิ้งวัคซีนที่ท่านไม่มาฉีดตามนัด หากท่านต้องการซื้อวัคซีนโดสใหม่ทางโรงพยาบาลจะขายให้ในราคาโดสละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทโดยคิดราคาเฉพาะค่าวัคซีนไม่ต้องเสียค่าบริการฉีด หลังจากที่โพสต์ของโรงพยาบาลออกมาแบบนี้นะครับก็ทำให้ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นโรงพยาบาลอย่าเอาเปรียบจนเกินไป เห็นใจคนที่เขารอวัคซีนโมเดอร์นามาแรมปีด้วย บางคนก็บอกว่าคนที่ไม่มาตามนัดวนไปต่อคิวทีหลังก็ได้ครับ